วันนี้มีมวยนะครับไปกันในศึกมวยมันวันศุกร์บวกพอหลักบุญนะครับประจำวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ณ เวทีมวยรังสิตจังหวัดปทุมธานีเริ่มชกตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ไปกันที่คู่ที่1นะครับยอดโพเงินพอหลักบุญนะครับอายุ 13 ปีส่วนสูง 142 เซนติเมตรครับเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาชกมาแล้วกว่า 40 ครั้งนะครับเป็นมวยขวามวยครบเครื่องนะครับซ้อมอยู่ที่เทวฤทธิ์มวยไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 32 นะครับเจอกับเจ้าลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับอายุ 12 ปีส่วนสูง 145 เซนติเมตรนะเป็นคนจังหวัดลพบุรีนะชกมาแล้วกว่า 20 ครั้งเป็นมวยเข่านะครับซ้อมอยู่ที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 32 เช่นเดียวกันนะ คู่นี้ผมมาชอบไปที่เจ้าโพเงินพอหลักบุญนะครับมาต่อกันที่คู่ที่2นะครับเจ้าเฟอร์รารี่แบงค์ทองคำใต้นะครับเพชรบุรีนะอายุ 14 ปีส่วนสูง 148 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสงขลานะครับชกมาแล้วกว่า 30 ครั้งเป็นมวยเข่านะครับซ้อมอยู่ที่ใต้เพชรบุรีจังหวัดระยองนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 36 กิโลนะครับเจอกับเจ้าตะเกียบเหล็กพอหลักบุญนะครับอายุ 14 ปีนะสูง 150 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดปทุมธานีชกมาแล้วกว่า 27 ครั้งเป็นมวยฝีมือนะครับซ้อมอยู่ที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 35 กิโลนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าตะเกียบเหล็กพอหลักบุญนะ คู่ที่3นะครับเพชรสิงห์ชัยมวยหูฤทธิ์เสรีไทยนะอายุ 15 ปีส่วนสูง 163 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสตูลนะชกมาแล้วกว่า 20 ครั้งเป็นมวยฝีมือมวยครบเครื่องนะครับซ้อมอยู่ที่ใต้เพชรบุรีจังหวัดระยองนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 43 กิโลนะครับเจอกับเจ้ากลางปีน้อยสิทธิ์ทอกาฬสินธุ์นะครับอายุ 13 ปีส่วนสูง 162 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชกมาแล้วกว่า 23 ครั้งเป็นมวยเข่านะครับซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ทอจังหวัดกาฬสินธุ์นะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 45 กิโลนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรสิงห์ชัยมวยหูฤทธิ์เสรีไทยนะครับคู่ที่4นะครับฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์นะอายุ 17 ปีส่วนสูง 158 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดยโสนะครับชกมาแล้วกว่า 30 ครั้งเป็นมวยฝีมือนะครับซ้อมอยู่ที่ทรายมูลสนุกเกอร์จังหวัดยโสนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 45 กิโลนะครับเจอกับเจ้าทัพไทยยุทธการมวยไทยนะอายุ 15 ปีส่วนสูง 155 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดราชบุรีนะครับชกมาแล้วกว่า 30 ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยครบเครื่องนะซ้อมอยู่ที่เพชรปอตนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 43 กิโลนะครับคู่นี้ผมมาชอบไปที่เจ้าทัพไทยยุทธการมวยไทยนะใครที่อยากได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆก็ปัดขวาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ